แมลงศัตรูพืชจะทนยาฆ่าแมลงสักแค่ไหน แต่ไม่มีทางจะชนะเชื้อรา เพราะเชื้อราเป็นสิ่งที่แมลงศัตรูพืชแพ้ทางตามกฎธรรมชาติอยู่แล้ว ไม่มีทางรอดได้เลย และเชื้อราอย่างเมตาไรเซียมและบิวเวอเรีย ก็เป็นเชื้อราดี ที่จะเข้าจัดการกับแมลงศัตรูพืชอย่างเด็ดขาด เมื่อสปอร์ของเชื้อราสัมผัสกับตัวแมลง มันจะงอกและแทงทะลุผ่านผิวหนังของแมลง เข้าไปเจริญเติบโตอยู่ข้างใน ดูดกินของเหลวและสร้างสารพิษทำลายอวัยวะภายใน จนแมลงป่วย อ่อนแอ และแห้งตุยภายใน 3-7 วัน และซากแห้งๆของแมลงนั้น ก็มีสปอร์พร้อมที่จะปลิวไปตามลม หรือติดไปกับแมลงตัวอื่น เพื่อแพร่กระจายไปกำจัดแมลงศัตรูพืชตัวอื่นๆ ต่อไปในแปลงของเรา เป็นการควบคุมศัตรูพืชที่ยั่งยืนและปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม แถมเรื่องสนุกให้อีกเล็กน้อย มันจะมีเชื้อราตัวหนึ่งซึ่งโหดมากๆ ทำให้แมลงที่ติดเชื้อรากลายเป็นซอมบี้ มันก็คือเชื้อราที่เป็นต้นแบบให้กับหนังเรื่อง The Last of Us เจ้าเชื้อราตัวนี้มันชื่อว่าคอร์ดิเซป และเมื่อแมลงกลายเป็นซอมบี้จนตาย คนก็ไปหยิบมากินและเรียกมันว่าถั่งเช่า ซึ่งมีราคาแพงซะด้วย แต่เชื้อราเมทาไลเซียมและบิวเวอเรียที่จะมาเป็นผู้พิทักษ์กำจัดแมลงในสวนเราเนี่ยไม่แพงเลย ปักตะกร้าไว้ให้แล้ว ไปซื้อมาใช้เถอะ ใช้แค่ครั้งเดียว พอสวนมีเชื้อราตัวนี้แล้ว